ก็สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาแก้แค้นคนในแมปนี้ กันนะคะซึ่งเราเนี่ยทำคิวก็แบบมาหลายรอบมากหลายรอบจริงๆแล้วคือแบบ
แล้วก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะที่ไม่ได้ปิดเสียง
นะ หลายรอบ เดี๋ยวนะทำไมรูปร่างเราเป็นอย่างนี้อ่ะทุกคน
เสียงมันอาจจะเบาหน่อยนะคะ
เดี๋ยว อ๋อทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมเราถึง ทำไมรูปร่างเป็นแบบนี้เพราะว่าแบบนี้เนี่ยมันไม่รองรับรูปร่างแบบปาร์ตี้ร่าง
จับนี้จับนี้
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตัวละครแป๊บหนึ่งนะคะ
จับนี้
โอเคค่ะทุกคนแล้วก็ไปเลย
เดินไปเลย
เดินบินขึ้นไปที่เส้นชัยนะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะปิดเสียงก่อน เอามือตบก่อน โอเคทุกคน
เสียงมันอาจจะแปลกๆหน่อยนะคะ
เชือกไปก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ ป้าย โอ้ไม่ใช่ ชึบอย่างนี้ก็ได้นะทุกคนเราจะบอกนะคะว่าใครที่ทำการจอยกลุ่มและเข้าร่วมกลุ่มแมปเนี่ยก็สามารถทะลุเข้าไปได้เลยนะ
เดินช้ามาก
นี่ค่ะอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะสอนจอยกลุ่มตอนท้ายๆคลิปนะคะ สัญญานะว่าเราจะไม่ลืม มาแล้ว แชฟแชฟอุ้ยคนดีคนดีทั้งนั้นเลย
แต่ว่าเราขอโทษได้ไหมอะพอดีว่าเราลืมไปแล้ว
มาเลยเพื่อนไม่แกล้งมาได้แล้วพวกแก มามา อ๋อใจเย็นเพื่อนใจเย็น
เสียงแบบอือหือ
เพื่อนแกล้งเหรอเพื่อนตก ดี ดี ในดีอ่ะ ยูอินโด นี้
อันนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ใช่ I am Thailand
I am Thailand I am Thailand ฉันมาจากประเทศไทย ฉันมาจากประเทศไทยจ้า
ไม่เห็นหน้าตัวเองเลย
ฉันจากประเทศไทย อ่ะแล้วเธอก็ยืนนิ่งไปเลยเนาะ Can but พูดภาษาอินโดได้ไหม I cannot. I cannot. I can
เราสามารถพูด
speak English in
คุณพรมอะไรอ่ะ เราเขียนอังกฤษไม่เป็น ยินมาก คืออะไรอ่ะ อ้าว เสียงก็หายไปเลยทุกคน งั้นเราต้องพากย์เสียงเองแล้วแหละ Thailand Japan อ้าว เพื่อนเราตกไปแล้วอ่ะ ญี่ปุ่น เกาหลี เกาหลี เอาลบทำไมอ่ะ ตอนนี้สงครามมดตบอินนะทุกคน อ้าว โดนตบเต็มๆเลย ดวงด้วยอะ คือแบบว่า อุ้ยล่วงไปเลย โอ้โห โอ้ยล่วง ล่วงเลยอ่ะทุกคนล่วงเลย ดูกันว่าเบคอนจะมีใครตบเราไหม อ้าวคุณเบคอนคนนี้ไม่แกล้งนิสัยดีมาก อ้าวแกล้งอยู่นะ ป้ายเอ้าตบไม่ไปอ่ะอึ๊บ โอ้ย แน่ๆ เบื่อ เบื่ออะไรอ่ะ โอ้โห คือ โอ้ยอย่าอย่า โอ้ย ยังมันคมจ้าเรามีโฟมเอาไงเอาไงอย่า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  หยุด หยุดทำไมอ่ะทำไม หยุดทำไมฮะ หรือฉันจะรายงานเธอ I am not troll จ้าฉันไม่แกล้งเธอไม่แกล้งจ้า ก็ตบ I'm Zap Troller โอ้ยตบแล้วร่วงเลย Me too ฉันสามารถตบเธอได้เพราะเธอเป็น โทเวอร์ หาอิโมจิก่อนไม่ใส่ละ อ่ะเขาจะรายงานเราเหรอ เราก็รายงานเขาคืนเลย อ่ะเอาร่วง ฉันก็จะรายงานเธอเหมือนกันจ้ะ เอาไงเอาไง โอเครายงานเลยทุกคน การกลั่นแกล้งแล้วก็ส่งเอาออกไปแล้ว กำลังจะรายงานเลยอะออกไปแล้ว เฮ้ย นี่คนไอเนี่ย โอเคทุกคนคลิปขอจบไปแค่นี้ค่ะบาย ขอโทษที่คลิปสั้นไปหน่อยนะคะ